Google Slides นะคะ เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังสำหรับการสร้างงานนำเสนอ มีประโยชน์หลากหลายที่ช่วยให้การนำเสนองานและการสื่อสารเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นการประชุมนะคะ หรือว่าการนำเสนอผลงาน โดยแบ่งเนื้อหาดังนี้นะคะ เริ่มต้นใช้งาน Google Slides ผ่านคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊ก โดยมี สอง วิธีดังนี้ค่ะ
สำหรับการใช้งาน Google Slides นะคะ มาดูวิธีแรกกันเลยค่ะ เปิดไปที่ Chrome นะคะ แล้วก็ไปที่ Google ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ search คำว่า Google Slides นะคะ เมื่อเจอหน้านี้แล้วนะคะ ก็กดเข้าไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ไปลงชื่อเข้าใช้นะคะ ด้วย Gmail ก็จะปรากฏหน้าตาออกมาแบบนี้นะคะ ส่วนแถบด้านบนนี้ก็จะเป็นหน้าว่างนะคะ หรือว่าหน้าเปล่าที่เราสามารถที่จะสร้างงานของเราได้จากหน้านี้นะคะ แล้วก็มีเทมเพลตต่างๆให้เลือกดังนี้เลยค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นวิธีแรกนะคะ ส่วนวิธีที่สองนะคะ ทำได้ดังนี้เลย ไปที่เมลของเรานะคะ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ เราก็ไปที่เมลของเรา แล้วก็กดที่เก้าช่องนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ไปเลือกหาไอคอนที่เป็นสไลด์สีเหลืองนี้แล้วก็กดเข้าไปได้เลย ก็จะเห็นหน้าตาเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะมีเอกสารเปล่าให้เราได้เลือกนะคะ แล้วก็มีเทมเพลตด้านล่างก็จะเป็นการใช้งานล่าสุดของเราค่ะ ส่วนวิธีที่สามนะคะ ก็ทำได้ง่ายๆเช่นกันนะคะ โดยเข้าไปที่เก้าจุด แล้วก็ไปที่คำว่า Drive นะคะ เมื่อไปตรงคำว่า Drive แล้วนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยลองไปกดตรงคำว่า New นะคะ อันนี้ก็จะทำให้งานของเราเนี่ยอยู่ใน Drive ของเราเลยนะคะ ก็กดไปที่ Google Slide อ่า เสร็จแล้วก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ก็คือเหมือนเป็นการเปิดการใช้งานเลย ส่วนวิธีสุดท้ายนะคะ เรามี PowerPoint อยู่แล้วเนาะ เราก็สามารถเอามาโยนได้นะคะ อย่างเช่นเราก็ไปที่ Drive ของเรานะคะ เลือกที่ที่จะให้เอางานของเรามาลงนะคะ อาจจะไปที่ My Drive ก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปเลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะเอางานลงนะคะอ่าหรือว่าจะเอาไว้ตรงนี้นะคะ เตรียมสำหรับ Google Workshop แล้วก็ไปเลือกสไลด์ของเรา หลังจากนั้นก็ไปเลือกพื้นที่ว่างค่ะ หลังจากนั้นก็กดไฟล์อัปโหลดนะคะ แล้วก็สามารถที่จะไปเลือกไฟล์ที่เรามีในเครื่องของเรานะคะ ที่เราเตรียมไว้ แล้วก็โยนลงไปได้เลยนะคะ อ่า อย่างเช่นอันนี้ อ่า และไดร์ที่โยนมาก็จะอยู่ในนี้นะคะ ก็จะสามารถที่จะเปิดใน Google Slide ได้เลย ค่ะ และนี่ก็เป็นขั้นตอนการลงชื่อใช้งาน Google Slides นะคะ ไปทำกันดูนะคะ
เห็นไหมคะว่าการเริ่มต้นใช้งาน Google Slides มีวิธีให้เลือกและทำงานง่ายนิดเดียวเองค่ะ